ผมเดานะครับว่าเขาคงไม่สามารถมาบอกว่าไม่รู้ยังตอบไม่ได้
อืม
ถ้าจะเลื่อนเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนบางอย่างว่าเลื่อนเพราะ
ครับ
เขามีอำนาจแต่เขาจำเป็นจะต้องปฏิบัติอะไรต่อแต่ใจผมส่วนหนึ่งคิดว่าก็น่าจะบอกเลยว่าเขารับได้ในเรื่องนี้เรื่องนี้ชัดเจนแล้วว่าเขาได้ส่วนไอ้เรื่องที่มันไม่ชัดเจนก็อาจจะต้องไปหารือกันต่อกกตหรืออะไร
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดเนี่ยวันนี้กกตเขามีการทำหนังสือตอบมาซึ่งก็ตลกตลกครับว่าทำไมเรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องที่เป็นประโยชน์ประชาชนสนใจกันมาตั้งไม่ใช่เพิ่งมาเกิดเมื่อเดือนสองเดือนถูกไหม
ครับ ครับ
เลือกสวกันเองเนี่ยเกิดมาประชาชนตั้งคำถามมากี่เดือนทำไมเพิ่งมาตอบหนังสือไอ้วันก่อนที่เขาจะประชุม
อืม ครับ
มันตลกไหม
อืม
คือประชาชนพวกเราเนี่ยจ่ายเงินแพงๆให้คุณมีเงินเดือนกันเป็นหลายแสนเนี่ยนะครับกกตเจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยก็อยากจะให้ท่านช่วย
ครับ
ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าโอ้ยเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเกมที่แบบโอ้ยต้องมารอจังหวะสุดท้ายค่อยมาตอบคำถามกันก็เอาละในเมื่อท่านตอบมาแล้วแล้วท่านก็อ้างกฎหมายมาตรา สี่สิบเก้า
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันในรายการว่ามาตรา สี่สิบเก้า ที่เขาอ้างเนี่ยมันใช่อย่างที่เขาเข้าใจหรือเปล่า
ครับ เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ วันนี้เราเข้าก่อนเวลาอีกแล้วนะครับ ใช้บริการอาจารย์คุ้มตลอดนะ เวลาอาจารย์มา ก็อ่าผมยังไม่ได้ตั้งโพลไว้ ปกติจะมีโพลถามแฟนรายการอ่าอาจารย์ช่วยคิดโพลให้รายการเราหน่อยละกันครับวันนี้ว่าแบบนี้ได้ไหมอาจารย์พรุ่งนี้อ่า ดี เอส บอร์ด ดี เอส ไอ จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่หรือมันง่ายไป
ก็บอกเลยครับว่าเรื่อง อ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินเนี่ยอยากจะให้ใครทำคดีนี้ระหว่าง
ครับ
ดี เอส ไอ กับกกตท่านเชื่อใครมากกว่ากัน
อ๋ออ๋อโอเคเอานะอาจารย์
ตายแล้ว
เอางั้นเลยนะก็จบรายการเนี่ยอาจจะมีท่านกรรมการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะโทรมาที่ออฟฟิศแล้วนะอาจารย์
อ๋อผมเคยผมเคยไปไปไปเป็นวิทยากรให้เขานะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนแปลงการปกอ่าไม่ใช่เปลี่ยนการปกครองเปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดยวิธีที่ไม่ชอบเนี่ย
แต่ว่า ครับ ครับ
ก็ถามเลยครับว่าประชาชนณวัณวินาทีเนี้ย
อืม
ถ้าจะต้องตรวจสอบการฮั้วสวเนี่ย
อืม
ท่านอยากให้ใครเป็นคนทำหน้าที่นี้
อ่ะ
ระหว่าง ดี เอส ไอ หรือกกต
โอเคได้นะ เดี๋ยวผมเรียบเรียงคำถามก่อนนะครับคุณผู้ชมแฟนรายการคิดว่าการตรวจสอบข้อกล่าวหาแล้วกันนะอาจารย์ผมว่าข้อกล่าวหาที่กล่าวหาว่าสวมีการฮั้วในการ
อืมเขากล่าวหา อืม อืม
เลือกกันเนี่ยอยากให้ใคร ตรวจสอบนะอาจารย์หนึ่งกกตสอง
อืม
ดี เอส ไอ แค่สองหน่วยงานนะอาจารย์
สุดท้ายเนี่ยเรื่องทั้งหมดถ้าจะต้องมีการเอาผิดต้องจบที่ศาล
ครับ
กกตกับ ดี เอส ไอ เนี่ยทำหน้าที่ตรวจสอบสืบสวนสอบสวนแต่กกตอาจจะมีอำนาจเยอะหน่อยในเรื่องการชี้ผิดชี้ถูกบางเรื่อง
ครับ
แต่ ดี เอส ไอ เนี่ยชี้ผิดชี้ถูกไม่ได้เลย
ครับ
จะต้องทำสำนวนให้อัยการในการฟ้องต่อที่ศาลเพราะฉะนั้นสุดท้ายเรื่องก็ต้องจบที่ศาลครับคุณจะเอาใครเข้าคุกคุณจะเอาใครว่าโกงเลือกตั้งเข้าคุกนะครับหรือจะยุบพรรคการเมืองตอนนี้กระแสข่าวมาแล้วนะบอกสวไม่มีพรรคแต่ไอ้พรรคที่เกี่ยวกับสวอาจจะโดนยุบหรือเปล่ามาละฉะนั้นเรื่องทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่มันจะเข้าทางไหนและออกประตูบานใด
ครับ ครับ อืม ครับ ครับตอนนี้อยู่กับเราสองร้อยกว่าท่านนะครับผ่านมาสักประมาณห้านาทีขอบพระคุณนะครับอ่ะเราตั้งโพลไว้นะครับเราตั้งโพลไว้เดี๋ยวทีมงานค่อยๆพิมพ์แล้วก็ค่อยๆขึ้นนะครับว่าอยากให้ใครตรวจสอบในเรื่องของข้อกล่าวหาว่าสวมีการฮั้วในการเลือกกันนะครับหนึ่งคือกกต สองคือ ดี เอส ไอ นะอาจารย์ อาจารย์อยากให้ใครตรวจสอบฮะ
ก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเรื่องที่เขาตรวจสอบเรื่องอะไรถ้าไปตรวจสอบเรื่องการจัดการเลือกตั้ง
ครับ
คูหาตั้งถูกไหมมันเคยมีคดีนะครับบางท่านอาจจะ
อืม
ตอนนั้นยังเด็กอยู่มีเคยมีการเถียงนะว่าหันหันคูหาไปทางหน้าข้างหลังเนี่ยแอบมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ครับ
ไปฟ้องศาลกันเลยนะเป็นข่าวใหญ่โตเลย
อืม ครับ
นะครับหรือการในต่างประเทศก็มีครับว่ากระดาษบัตรเนี่ยมันทะลุไหมมันคือคือบ้านเราใช้วิธีกาใช่ไหมแต่บ้านบ้านบ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยบางทีก็ใช้วิธีตอกบัตรลงไปให้มันทะลุนะครับเรียกว่า
ครับ ครับ
dimples หรือว่า chat เนี่ยในสหรัฐอเมริกาที่รัฐฟลอริดาเคยเป็นคดีฟ้องถึงศาล
ครับ
Supreme Court ก็เลยครับเพราะว่าคะแนนมันใกล้เคียงกันมากถ้าเรื่องการจัดการเลือกตั้งแบบนี้ให้กกตทำไปเลย
อืม ครับ
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องการทำผิดคดีอาญา
อา
ซึ่งไม่ใช่อำนาจหน้าที่โดยตรงของกกตตั้งแต่ต้นเช่นอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินหรือคดีที่เป็นอาชญากรรมที่เข้าข่ายคดีพิเศษเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือ ดี เอส ไอ เขาทำไป
อืม
ประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณช่วยกันได้คุณแบ่งปันข้อมูลกันได้ต่างคนต่างทำแล้วทำให้บรรลุเป้าหมายเดียวกันคือเพื่อทำให้บ้านเมืองมีกฎหมาย
ครับ
การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมทำไปเลยครับทำไมผมจะไม่อยากให้ทำล่ะก็ในเมื่อผมเป็นประชาชนเนี่ยคุณเก่งท่านผู้ชมเป็นประชาชนเราจ่ายภาษีอ่ะ
อืม ครับ อา
จ่ายให้ทั้ง ดี เอส ไอ
ครับ
จ่ายกกตแล้วทุกท่านเชื่อไหมท่านลองไปไปเยี่ยมชมกันสิ
ครับ
โอ้โหตึกใหญ่โตมโหฬาร
อ้อ
นะครับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก็ตั้งอยู่ติดกับ ดี เอส ไอ นั่นแหละ
ครับ
เวลาผมไปทำคดีที่ศาลเนี่ยศาล ล้มละลายกลางเนี้ยนะครับก็ต้องนั่งรถผ่าน
ครับ
ดี เอส ไอ ทุกเช้าต้องเข้าไปผ่านเฉียดเฉียดกกต
ครับ
มันก็อยู่กันใกล้กันนิดเดียวอ่ะแต่ทำไมคุยกันยากยาก
ครับ
ถูกไหมครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนทั้งประเทศเขาติดตามเฝ้าดูว่ามันจะเลือกตั้งไม่ใช่เลือกตั้งสิเลือกกันโดยถูกต้องหรือเปล่าได้มาโดยถูกต้องหรือเปล่าก็อยากจะให้ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยพึงสังวรว่าพวกเราเนี่ยเป็นเจ้านายท่านนะ
ครับ
โปรดนำเงินภาษีที่เราจ่ายท่านไปมีห้องแอร์เย็นให้นั่งมีรถประจำตำแหน่งไปทำงานทุกเช้าเนี่ย
ครับ
ทำให้มันถึงที่สุดเลย
อืม
ท่านจะทำกันยังไงก็แบ่งงานกันไปทำแล้วกันแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรู้ว่าเขาจะแบ่งกันยังไง
ครับ อ่ะ คุณผู้ชมครับ โพลทีมงานเราทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวร่วมจัดรายการกับเราได้ หรือว่ามีประเด็นคำถามก็พิมพ์มาในช่องทางของช่องแชท ทั้งใน Facebook นะครับ แล้วก็ในช่องทางของ YouTube นะครับ ร่วมจัดรายการกับผมนะครับ เก่งอภิสิทธิ์ดุดา แล้วก็อาจารย์นิววีรพัฒน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพลตำรวจโทคำรบนะครับ ปัญญาแก้ว อดีตผู้ช่วยผบตร แล้วก็เป็นสวสำรองเนี่ย กำลังเดินทางมา เข้าใจว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ อาจารย์เรื่องนี้นะ จริงๆเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องทางกฎหมายหรอก เรื่องการเมืองอาจารย์ แดงกับน้ำเงินอาจารย์มองยังไง
คือทุกเรื่องที่เป็นการใช้อำนาจเกี่ยวกฎหมายในเชิงมหาชนในเชิงองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องทางการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับถามว่าคดีที่อ้างว่าแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ต้องยุบพรรคเนี่ยพรรคส้มพรรคอะไรที่โดนยุบไปเนี่ย ก็ศาลก็บอกก็ฉันก็ใช้กฎหมายยุบพรรคอ่ะ
ครับ
แก้แก้หนึ่งหนึ่งสองยังไม่น่าจะได้แก้เลยก็ไปยุบเขาซะแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
จะไม่ใช่เรื่องการเมืองหรือ
อา
ถูกไหมพรรคเพื่อไทยพลังประชาชนไทยรักไทยถูกยุบกันมาตั้งกี่ครั้งกี่สมัย
ครับ
นายกประเทศไทยทำกับข้าวก็ผิดนะครับแต่งตั้งที่ปรึกษาก็ผิดนะครับแต่งตั้งรัฐมนตรีก็ผิด
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องทางการเมืองเลยหรือมันก็คงจะไม่ใช่
ครับ
คำถามคือตอนที่เราวินิจฉัยตัดสินหรือใช้อำนาจทางกฎหมายไปเนี่ย มันมีเหตุมีผลรองรับตามหลักวิชานิติศาสตร์หรือมันเป็นการใช้ดุลพินิจที่มันเป็นการไปให้คุณให้โทษทางการเมืองอันนี้คือคำถามเพราะไม่ต้องมาถามกันเลยครับว่าเป็นเรื่องการเมืองหรือไม่
ครับ อืม
สำหรับผมเนี่ยไม่รู้หรอกมันเป็นมากน้อยแค่ไหนแต่ผมจะไม่แปลกใจนะครับว่ามันเป็นเรื่องการเมือง
ครับ อืม
คำถามสำหรับผมที่เป็น มีอำนาจจริงหรือเปล่า
อืม
หรือ ดี เอส ไอ เขามีอำนาจจริงหรือเปล่า
ครับ
แล้วถ้าคุณสงสัยกันทำไมคุณมารอนาทีสุดท้ายตอนนี้ทำไมคุณไม่คุยกันมาตั้งแต่ตอนแรก
อืม
ก็กลับไปดูครับว่าหนังสือที่มีการส่งไปไปถามกันมาเนี่ยใครเป็นคนตอบช้า
ครับ เออ
ใครเป็นคนตอบแบบกวนๆใครเป็นคนตอบแบบไม่อยากตอบเพราะยังคิดไม่ออกหรือเปล่าถูกไหมเพราะพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าหนังสือกกตมาแล้วอ้างมาตรา
ครับ ครับ
สี่สิบเก้า ที่บอกฉันมีอำนาจ
ครับ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าฝ่ายกฎหมายของ ดี เอส ไอ ก็คงจะมีคำตอบเหมือนกันว่าเขาเองก็อาจจะมีอำนาจเหมือนกัน
ครับ เดี๋ยวทีมงานอาจจะขึ้นเป็นตัวข้อกฎหมายนะอาจารย์
อืม
อ่า เป็นเทคข้อความแล้วเดี๋ยวผมมาไล่กันนะอาจารย์
อ่า
มาตรา สี่สิบเก้าคืออะไรครับอาจารย์ขอความรู้หน่อย
ครับ มาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญกกตนะครับพระราชบัญญัติของกกตที่กกตจะมีอำนาจทำอะไรอย่างต้องดูหนึ่งตัวบทรัฐธรรมนูญและสองกฎหมายฉบับนี้คือผมเข้าใจตามเนื้อข่าวที่ออกมาล่าสุดเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยนะครับว่ากกตอ้างว่ามาตรา
ครับ
สี่สิบเก้า นะครับเอาทุกท่านมาดูพร้อมกันเมื่อความปรากฏต่อกกตคณะกรรมการคือกกตนะครับว่ามีหน่วยงานหรือพนักงานสอบสวนได้รับเรื่องการทำความผิด
ครับ
คำสำคัญนะครับ ความผิดต้องเป็นตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองไว้พิจารณา
ครับ
ถ้าเขารับไว้พิจารณาคุณไปแจ้งความที่สน.นะครับในท้องที่คุณไปหาผู้ตรวจการแผ่นดินคุณไปหาใครแต่ความจริงเนี่ยมันต้องเป็นหน่วยงานของรัฐและพนักงานสอบสวนเนี่ยให้กกต ถ้าและกกตเห็นเป็นการสมควรที่จะดำเนินการเองตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ให้มีหนังสือแจ้งไปว่าเป็นเรื่องของฉันให้โอนเรื่องมาให้ฉันดำเนินการ
ครับ
keyword อยู่ตรงนี้ครับบรรทัดที่สองนะครับบรรทัดที่สองเรียกว่าต้องได้รับเรื่องการกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองพิจารณาหมายความว่าต้องวินิจฉัยซะก่อนนะครับว่า
ครับ
สิ่งที่ ดี เอส ไอ ได้รับเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยให้ไปสืบสวนสอบสวนเนี่ยที่เขาบอกเป็นเรื่อง อ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินหรือจะเป็นเรื่องที่
ครับ
คณะกรรมการจะมีมติของคณะกรรมการคดีพิเศษรับไว้เนี่ย
ครับ
มันใช่ความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับพรรคการเมืองและการเลือกตั้งหรือเปล่าเพราะกฎหมายว่าเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองเนี่ยมันชัดเจนนะเช่นคุณไป
อืม ครับ
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือคุณไป นำเสนอนโยบายเซาะกร่อนบ่อนทำลายล้มล้างการปกครองแบบนี้อันนี้มันชัดเจนถูกไหม
ครับ
ดี เอส ไอ เขาไม่ไปยุ่งอยู่แล้ว
อา
ถูกไหมครับตอนที่พรรคก้าวไกลถูกกล่าวหาว่าไปเสนอนโยบายเนี่ย
ครับ
ถามว่าตำรวจมีอำนาจในการไปสืบสวนคดีหนึ่งหนึ่งสองไหมถ้าเป็นคดีอาญาเพียวๆเนี่ยก็ทำกันเนี่ยเข้าคุกกันเป็นกี่คนแล้วถูกขึ้นสน.เรียกตัวไปศาลกี่คนแล้วกกตไม่เห็นไปยุ่งเลย
อืม ครับ อืม
ถูกไหมครับ
อืม
แต่พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายพรรคการเมืองในการหาเสียงซึ่งนำไปสู่จุดจบของพรรคก้าวไกลซึ่งผมเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
คือผมไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องไปแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองแบบที่เขาเสนอนะแต่ผมเห็นว่าการไปใช้เหตุผลนี้มายุบเขา มันไม่เป็นธรรมแต่กกตก็ก็ชงเรื่องศาลก็ดำเนินการถูกไหมครับคำถามคือวันนี้
ครับ อืม
อ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินหรือไปร่วมพัวกันเนี่ยนะครับไปเจอกันในโรงแรมไปแนะนำตัวแลกเปลี่ยนเงินกันเพื่อจะบอกเฮ้ยฉันเลือกเธอเธอเลือกฉันนะ
ครับ
มันก็ตีความได้เหมือนกันว่าบางส่วนอาจจะเป็นความผิด ตามกฎหมายเลือกตั้งแต่บางส่วนอาจจะเป็นความผิดตามกฎหมายฉบับอื่นซึ่ง
อืม
ดี เอส ไอ เขาตรวจสอบก็ได้
อา
อันนี้คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันที่หกเนี่ยนะครับ
ครับ
ดี เอส ไอ จะบอกว่าอ้าวมาตราสี่สิบเก้าที่ขึ้นจอเมื่อกี้
ครับ
ไอ้เรื่องที่เป็นของคุณก็ทำไปกกต.ไม่ว่าคุณไม่ได้ไปยุ่งอะไรคุณเลยแต่เรื่องที่เป็นของฉันไม่ได้อยู่ใต้กฎหมายเธอฉันจะทำ
อืม ครับ
ถ้าตีความแบบนี้นะครับก็ดีสิ
อืม
ก็คือหมายความว่าเรากำลังมีสองหน่วยงานตรวจสอบเรื่องที่เกี่ยวข้องกันแต่ตรวจสอบจากคนละมุม
ครับ
อันนึงมองในเรื่องการจัดการเลือกตั้ง
อืม
อีกนึงมองในเรื่องการทำความผิดกฎหมายอาญาเหมือนวันก่อนผมไปให้สัมภาษณ์ในรายการเนี่ยผมถามว่าถ้าวันที่เขาไปเลือกสวกันกันเองเนี่ยเขาเดินไปสะกิดกันมาซื้อขายยาเสพติดกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
จะบอกว่าให้กกต.เป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดเหรอหรือถ้าสมมติเขากำลังจะเลือกกันอยู่แล้วมีสวผู้สมัครบางท่านรถติดไฟแดงเลยฝ่าไฟแดงเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ถามว่าตำรวจจราจรจะหยุดมาขอแจกใบสั่งบอกกกต.บอกไม่ได้ต้องโทรหากกต.
อืม
ฉันจะไปเลือกสวฉันเป็นผู้สมัคร
ครับ
มันก็ไม่ถูกถูกไหมครับผมถึงบอกไงว่าอำนาจหน้าที่ของ ดี เอส ไอ เขาก็มีนะครับคราวนี้เราจะแบ่งกันยังไงว่าเรื่องนี้เธอดูเรื่องเรื่องนี้ฉันดู
อืม
ผมหวังว่านะพรุ่งนี้จะมีการเริ่มพูดคุยกันอย่างมีมีอารยะมีวุฒิภาวะ
ครับ
ไม่ใช่มาโต้กันผ่านสื่อนะครับมันจะทำให้ประชาชนเอือมว่านี่ฉันให้เงินภาษีฉันไปเนี่ยทำไมพวกเธอไม่รีบทำงาน
อืม ครับ อ่า ดี เอส ไอ เนี่ยการประชุมครั้งก่อนนะอาจารย์เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาเชิญ อ่า เขาเรียกว่าขอความกรุณาขอเชิญเนี่ยเจ้าที่กกต.เนี่ยมาหน่อย
ขอเชิญ
อ่า ข้อถกเถียงอะไรต่างๆคงได้คุยกันในวงประชุม
ครับ
แต่กกต.บอกไม่ไปนะอาจารย์ในวันพรุ่งนี้นะ
อืม ก็นี่ไงออฟฟิศก็อยู่ใกล้กันแท้ๆศูนย์ราชการกับอ่า ดี เอส ไอ เนี่ยอยู่แทบจะเดินถึงกันได้เลย ก็ต้องถามนะครับว่ามันมันไปติดกันขัดกันตรงไหนหน่วยงานมันก็ต้องคุยกันเป็นเรื่องปกติป่ะถ้ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันคดีหลายๆคดีที่ผมทำอยู่ตอนนี้อย่างคดีสตาร์ค
ครับ ครับ
ก็มีทั้งกลต.เรื่องหุ้นใช่ไหม
ครับ
ปปงยึดทรัพย์ อัยการ ดี เอส ไอศาลทุกคนก็ร่วมไม้ร่วมมือกันไปตามกระบวนการถูกไหมครับคดีเอ่อ
ครับ
The Icon
ครับ
ก็มีสคบเข้ามาเกี่ยวข้องมีกระทรวงการคลังเข้ามาเกี่ยวข้องปปงก็เริ่มจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ดี เอส ไอ อัยการก็เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรต้องมาว่าฉันไปเจอเธอไม่ได้เธอต้องมาเจอฉันคือผมว่า ดี เอส ไอ เนี่ยเขาพร้อมที่จะทำงานนะเท่าที่ผมฟังจากที่เขาพูดนะเพราะว่าเขาจะเป็นฝ่ายออกมาให้ข่าวเยอะแล้วผมเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะไปหากกต.
ครับ ครับ
ถ้ากกต.ไม่มาผมก็ไปหา
อา
เดินถึงกันยังได้เลยผมไปเป็นประจำเลยตรงศูนย์ราชการเนี่ยนะครับ
ครับ ใกล้กันมากนะเผื่อคุณคุณผู้ชมถ้าไปที่ศูนย์ราชการจะรู้นะอาจารย์มันเชื่อมกันได้เลย
อืม มันมีทางเชื่อมข้างบนด้วยนะครับเผลอๆมีใต้ดินหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ อืม
นะครับหรือจะเปิดวิดีโอคอลคุยกันก็ได้นะครับเอ่อคือเรื่องแบบนี้ต้องถามว่าเราทำกันไปเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้พวกคุณได้มีอำนาจ
ครับ อืม
แต่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนถูกไหมประชาชนอยากจะให้สวท่านเหล่านี้มาอย่างถูกต้องซึ่งท่านอาจจะมาอย่างถูกต้องก็ได้
ครับ ครับ
หมายถึงว่าท่านอาจจะไม่ได้โกงไม่ได้ฮั้วตามข้อกล่าวหาก็ได้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านถูกไหมหลายหลายครั้งที่ผมเข้าไปประชุมสภาเนี่ย
ครับ
ผมไปประชุมเกือบทุกสัปดาห์เนี่ยในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการฝั่งสสแต่บางครั้งผมไปประชุมในฐานะที่ปรึกษา คณะกรรมาธิการฝั่งสวก็มี
ครับ
แล้วผมก็ไปนั่งประชุมกับเขาผมก็เห็นในความตั้งอกตั้งใจของสวที่เขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
แต่เขามีคุณวุฒิวัยวุฒิเขามีประสบการณ์เขาอาจจะถูกป้ายว่าเป็นสีนู้นสีนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้แต่ผมว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำงานกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าสวที่เขาตั้งใจทำงานจริงๆก็มี
ครับ ครับ
แต่สวที่ผมยังไม่เคยได้สัมผัสเขาอาจจะตั้งใจหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ดันไปมีชื่ออยู่ก็พิสูจน์ตัวเองสิครับว่า ข้าพเจ้าเข้ามาด้วยความตั้งอกตั้งใจทำงาน
ครับ
และไม่มีวิธีการอื่นใดจะดีกว่าโอกาสนี้แล้วล่ะครับที่บอกคุณอยากจะกล่าวหาอะไรพูดมาเลย
อืม
พร้อมจะชี้แจงหลักฐานมีเอามาเลยถ้าไม่มีนี่นะครับสำนวนไปไม่ถึงนะ
ครับ
อัยการอาจจะไม่ฟ้องหรือฟ้องไปแล้วศาลอาจจะยกฟ้องก็ได้
อืม ครับ ครับ แต่บางคนบอกว่า เอ๊ะ เรื่องนี้จะ จะทำกันจริงใช่ไหม จะทำกันจริงใช่ไหม
อืม
อาจารย์มองถึงขนาดว่าเป็นการต่อรองกันในทางกำ อำนาจอะไรแบบนั้นไหมครับ
อ่ะตัดประเด็นกฎหมายออกแล้วกระโดดเข้าไปในประเด็นการเมืองนะถามว่าวันนี้
อา ครับ
พรรค พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอะไรคืออำนาจต่อรองที่สำคัญของพรรคร่วมเบอร์สอง
ครับ
ถูกไหมครับภูมิใจไทยถูกไหม
ครับ
ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่านอกจากเสียงที่เขามีสภาแล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็มีอำนาจต่อรองในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะไปตีความกันกับกลุ่มสวจำนวนหนึ่งซึ่งเยอะพอสมควรซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีอำนาจหน้าที่กับการไปตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญในองค์กรต่างๆรวมไปถึงปปชกกต
ครับ ครับ อืม
นะครับหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะอาจารย์
โอ้โหถูกต้องเลยเดี๋ยวเราจะได้ลุ้นแล้วว่าเราจะมีนักวิชาการเก่งๆเข้าไป
ครับ
เป็นเป็นตุลาการหรือเปล่านะครับหรือเป็นอดีตข้าราชการที่มีประสบการณ์หรือเปล่าก็ต้องถามครับว่า อำนาจตรงนี้โดยหลักการแล้วมันควรจะเป็นอำนาจของใคร
ครับ
มันควรจะเป็นอำนาจที่ประชาชนอย่างพวกเรามีส่วนร่วมในการเลือกไหม หรือมันจะเป็นอำนาจที่ถูกโต้เถียงกันว่ามันไปโยงกับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นักการเมืองหนึ่งคนเดินเข้ามาไม่เป็นนักการเมืองจากสสจากฝั่งสสแต่เดินเข้าไปแล้วสวลุกขึ้นพรึบเลย
ครับ ครับ
โอ้โหมันนักข่าวก็แซวกันว่าโอ้โหนี่มันบังเอิญหรือมันยังไงนะครับหรือว่าปกติเวลาไปเจอกันในที่ลับนี่ลุกขึ้นกันอย่างนี้แล้ว
อา ครับ
นะครับก็ต้องไปค้นข่าวกันดูนะว่าเป็นยังไงแต่ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นนัยยะทางการเมืองว่ามันเป็นการปะทะกันแต่หลายคนเนี่ยไปเข้าใจว่าเป็นการปะทะเพื่อจะฆ่ากันให้ตายแต่ผมไม่ใช่
ครับ อืม ครับ
ในศึกเจ้ายุทธจักรเนี่ยจอมยุทธเนี่ยเวลาเขาประลองกำลังกันเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมาใช้ดัชนีจี้แล้วก็ให้ตายไปทีเดียวนะแค่ให้บาดเจ็บ
ครับ อา
ลมปราณแตกซ่าน
ครับ
แล้วก็กลับไปเข้าถ้ำ
อืม
ตัวเองจะได้มาเป็นเจ้ายุทธจักรแล้วไอ้ไอ้หมอนั่นจะได้รู้ว่าเออใครเป็นลูกพี่ถูกไหม
ครับ
ผมเชื่อว่าครั้งนี้มันเหมือนกับเป็นการประลองกำลัง
อืม
แต่มันเป็นการประลองกำลังโดยที่ความบาดเจ็บอาจจะตกอยู่ที่ประชาชนด้วยเพราะแทนที่เราจะมีองค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆทำหน้าที่ตัวเองไปมีสวเข้าสภาถกเถียงกันเรื่องกฎหมายที่เป็นประโยชน์ของบ้านเมืองกลับกลายมาถกเถียงกันเรื่องทะเลาะกับ
ครับ อืม ครับ
ดี เอส ไอ ทะเลาะกับรัฐมนตรียุติธรรมซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่แต่ประเด็นการเมืองจะยิ่งเข้มข้นกว่านี้นะครับคุณเก่งถ้ามีคนตีความว่า
ครับ
สวเนี่ย
อา
ที่คุณไปสืบสวนกันเนี่ยนะครับสมมุติไปเจอหลักฐาน
ครับ อา
ว่าที่คุณไปเจอกันไปฮั้วกันไปโอนเงิน เอส เอ็ม เอส แบ่งหน้าที่มีโพย
ครับ
สมมุติมันมีหลักฐานโยงไปถึงคนที่ใกล้ชิดกับพรรคการเมืองบางพรรคซึ่งมีสสอยู่
ครับ
ไปเชื่อมโยงกันที่ท่าไหนไม่รู้แล้วมีหลักฐานบอกโอ้โหนี่คุณรับโพยมาจากคนนี้อ้าวนี่คุณโหวตให้เพื่อนของคนคนนี้
ครับ
คุณไปเจอกันที่บ้านของหรือโรงแรมของคนคนนี้
อืม
มันก็อาจจะมีมุมกฎหมายที่ยกขึ้นมา
ครับ
บอกว่านี่คือการได้มาซึ่งอำนาจการปกครอง
อืม
โดยไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
เป็นเหตุให้ยุบพรรคได้หรือเปล่า
ตอนนี้มีคนพูดถึงประเด็นนี้นะที่ที่
ก็มีคนพูดขึ้นมาถึงประเด็นนี้
ที่ที่อาจารย์นิวกำลังพูด อ่า ให้เก่งฟัง ให้แฟนรายการฟังว่า มีคนเริ่มไปพูดถึงแบบเนี้ยนะอาจารย์ สมมติฐานนี้ว่า ถ้าไปเจอหลักฐานจริงๆอ่ะ เพราะว่าถ้าสมมตินะครับคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้มันเป็นการฮั้วกันจริงๆเนี่ย มันเป็นการฮั้วกันที่มหาศาลมากนะอาจารย์ มันใช้คนจำนวนเยอะ แน่นอนหลักฐานเนี่ยมันต้องมี ถ้าถึงนะอาจารย์
สิ่งสำคัญคือเราต้องว่าทุกอย่างไปตามข้อเท็จจริงและหลักฐานนะครับแต่หลักกฎหมายเนี่ยส่วนตัวเองผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจเข้าไปยุบพรรคการเมืองที่ประชาชนเขาเลือกมา
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆนะครับศาลรัฐธรรมนูญบ้านเราเนี่ย
ครับ
เคยวินิจฉัยเรื่องเกี่ยวกับสวในอดีตแล้วให้เหตุผลว่าเป็นการล้มล้างการปกครองว่าหากคุณทำให้สสกับสวเนี่ย
ครับ
ซ้ำกันเหมือนกัน
อืม
มีอำนาจเขาเรียกอะไรครับครอบงำซึ่งกันและกันได้เนี่ยศาลมองว่าใครที่พยายามทำแบบนั้นเนี่ย
ครับ
คุณกำลังจะล้มล้างการปกครอง
อืม
แต่ตอนนั้นศาลไม่ได้ยุบพรรค
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นเรื่องสมัยที่มีการพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเสนอให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
ครับ
ซึ่งเป็นคำวินิจฉัยที่พิสดารแปลกผิดธรรมชาติในหลักนิติศาสตร์และตรรกะทั้งปวงก็คือศาลรัฐธรรมนูญในตอนนั้นบอกว่าถ้าคุณไปแก้รัฐธรรมนูญกลับจากมีสวผสมกับเลือกตั้งแต่งตั้งให้กลับไปเป็นเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญชุดนั้นท่านตีความว่าก็เท่ากับว่าสสกับสวก็จะมาจากคนกลุ่มเดียวกันก็คือประชาชน voter ที่ไปเลือกตั้งดังนั้นสสกับสวก็จะคล้ายๆกันไม่ไม่สามารถคานอำนาจกันได้ผมตีความแบบง่ายๆนะ
ครับ ครับ
ศาลก็เลยบอกว่าทำอย่างนั้นเนี่ย เอาสวจากเลือกตั้งเนี่ยโอ้ยผมขำจริงๆเวลาขึ้นสไลด์นี้นักศึกษาที่ต่างประเทศดูเป็นการล้มล้างการปกครองแต่เผอิญศาลไม่ได้ยุบพรรคคราวนี้ถ้าสมมติมีคนบอกเอานี่ไงมีสสกลุ่มเนี้ยพรรคการเมืองเนี้ย
ครับ อืม ครับ
ไปร่วมมือกันแล้วก็ฮั้วกันให้ได้สวกลุ่มเดียวกันนั่นแหละที่พวกเดียวกันสสนี่แหละหัวหน้าพรรคเดินเข้าไปผิดประตูปุ๊บลุกขึ้นพรึบเลยเนี่ย
ครับ
เกิดสมมติมีคนไปพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าอ้าวนี่ก็หลักการเดียวกับคำวินิจฉัยนั้นเลยนี่
ครับ
นะครับคุณกำลังทำให้สสสวไม่คานอำนาจกันอันนี้ล้มล้างการปกครองส่งกกตฟันให้ศาลยุบพรรคอีก
อา อืม
อ้าวยุบพรรคสมมติว่าพรรคนั้นยุบขึ้นมาแล้วการเมืองเปลี่ยนเลยนะครับเพราะมันจะมีอีกพรรคหนึ่งด้วยที่ตอนนี้มีอดีตกรรมการหรือกรรมการบริหารพรรคกำลังถูกจ่อจะตัดสินทางการเมืองหรือเปล่า
ครับ อ้อ
เอาละสิ
ครับ
ส้มสีแดงไปตกที่พรรคไหนล่ะคราวนี้
โอ้โฮอาจารย์
อืม
คืออันนี้ ฉายให้เห็นฉากทัศน์นะอาจารย์ว่ามันเกิดขึ้นได้หมด
มันก็เกิดขึ้นได้
แต่ถ้าอาจารย์บอกแบบนี้เขาไม่ได้แค่ประลองกำลังกันแล้วมั้งอาจารย์ คือเอา เอากันตายนะถ้าแบบนี้
ก็อาจจะเป็นการเอากันแบบให้น่วมเพื่อมีการปรับท่าทีของสมาชิกพรรคบางคนที่
ครับ
วันนี้ยังไม่ได้อยู่กับพรรคเพื่อไทยถูกไหมอาจจะพูดแบบตรงไปตรงมาคือวันนี้เรากลับไปดูคลิปแบบตอนนี้นักข่าวก็เริ่มเอาคลิปสมัย
อืม ครับ
ท่านนายกทักษิณถูกรัฐประหารและคุณเนวินออกมาแถลงแยกทางเนี่ย
ครับ
ถ้าเรากลับไปดูคลิปวันนั้นเราจะเห็นคุณอนุทินนั่งอยู่ข้างคุณเนวินแต่ไม่ได้พูดอะไรมาก
ครับ
คุณเนวินนี่สีหน้าท่าทางน้ำตรงน้ำตามาเลยอารมณ์มาเต็มที่วันนั้นคุณอนุทินยังยังเหมือนกับอ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาแต่ตอนนี้คุณอนุทินมีออร่าเป็นท่านรองนายกอะไรก็แล้วแต่สมมุติว่าการเมืองมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดอ่ะผมก็ถามคำถามเสมออ่ะมันเป็นไปได้ไหมล่ะว่าคุณคุณเนวินซึ่งเคยเข้าไปสวมกอดคุณทักษิณในวันที่คุณทักษิณกำลังจะต้องประสบปัญหาทางการเมืองแล้ววันนี้กลายมาเหมือนกับเป็นเป็นหนามสำคัญแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้เลยเหรอที่คนอย่างคุณอนุทินกับคุณเนวินเขาจะปรับความสัมพันธ์กันบ้างล่ะ
ครับ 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 อืม
ถูกไหม
ครับ
มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปคุยอะไรกันยังไง
ครับ
ผมจะไปรู้อะไรผมก็เป็นคนคนนอกตัวเล็กๆแต่สมมติมันปรับอย่างนั้นได้เนี่ยภูมิใจไทยอาจจะอยู่ต่อก็ได้
อืม
แต่อยู่ต่อบนเงื่อนไขและก็ทิศทางที่เปลี่ยนไป
ครับ
อยู่ในเงื่อนไขที่สามารถเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเพื่อไทยไม่ต้องกังวลข้างหลังแล้วว่าจะมีใครมาทิ่มแทงอะไรไหม
ครับ
อ่ะมันก็อาจจะเป็นการเมืองแบบใหม่แต่ทั้งหมดทั้งปวงคือการคิดไปในเชิงการเมืองซึ่งผมไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่ผมอยากจะกลับมาเป็นกฎหมาย
อืม ครับ
สำหรับผมนะพรุ่งนี้ผมอยากจะรู้ว่ากกตเขาเปิดไพ่มาแล้วเขาอ้างมาตรา สี่สิบเก้า
อืม
แต่เมื่อกี้ผมขึ้นจอดูแล้วว่า สี่สิบเก้า
ครับ
ไม่ได้ใช้ง่ายแบบนั้น
อา
ท่านต้องวินิจฉัยชัดเจนว่าฐานความผิดที่นำไปสู่การสืบสวนสอบสวนโดยหน่วยงานอื่นเนี่ย
ครับ
มันเข้าเงื่อนไขของพรบความผิดตามพรบของท่านกกตหรือเปล่า
อืม
ถ้าเขาอ้างอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินมันไม่ใช่พรบกกตนี่
ก็ไม่เข้า
มันอาจจะเกี่ยวกันแต่มันก็เป็นอำนาจของคนอื่นก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้น สี่สิบเก้า อาจจะเอามาใช้ได้อย่างจำกัดก็ต้องดูครับว่าพรุ่งนี้
อืม
ดี เอส ไอ กรรมการคดีพิเศษเนี่ยเขาจะมีคำตอบเรื่องนี้อย่างไร
ครับ ถ้าเก่งฟังอาจารย์มาถึงตรงนี้นะ คือถ้าดูมาตรา สี่สิบเก้า ที่เมื่อกี้ทีมงานเราขึ้นไว้บนสไลด์นะครับคุณผู้ชม บนหน้าจอเนี่ย ก็จะเห็นว่าถ้านะอาจารย์ ผมสมมติฐานและคิดเอาเองนะ อาจจะรับได้บางส่วนอะ แต่ว่าอะไรที่มันไปเกี่ยวข้อง อ่า โดยการที่มันมีโพยจริงๆ อ่า มันมีชุดข้อมูลอื่นจริงๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยตรงสักเท่าไหร่ ก็อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของกกต.ไหม แบบนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ก็ถูกต้องไงเพราะฉะนั้นก็ต้องเพราะความจริงเนี่ยเรื่องนี้มันจะง่ายกว่ากว่านี้เยอะถ้าวันที่ ดี เอส ไอ เขาทำหนังสือถามกกตไปกกตตอบมาให้ชัดเจนเลยว่าเรื่องไหนที่กกตมองว่าเป็นเรื่องของของของกกต
ครับ อืม ครับ
เรื่องไหนที่กกตมองไม่ใช่เรื่องของกกต ดี เอส ไอ เขาจะได้ทำหน้าที่ถูกถูกไหมครับคราวนี้พอกกตวันนั้นตอบไม่ไม่ชัดเจนกำปั้นทุบดินกลับมาแล้วเพิ่งมาตอบวันนี้ก่อนเขาจะประชุมเนี่ยก็ต้องรอให้เขาได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกิจจลักษณะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมก็กลับไปถามคำถามเดิมครับว่า หลักการสำคัญของการมีกกตเนี่ยคือเราต้องการจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยสุจริตเป็นธรรมยุติธรรมโปร่งใสและไม่เข้าข้างใคร
ครับ อา
เผอิญผมมีโอกาสได้ฟังนักกฎหมายระดับ
ครับ
บรมครูนะครับท่านศาสตราจารย์จรัญ ภักดีธนากุล
ครับ
นะท่านก็เป็นเป็นครูกฎหมายที่สอนผมตั้งแต่ผมเพิ่งเข้าปีหนึ่งเนี่ยนะครับท่านเคยเป็นอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม ครับ
ท่านก็ให้ความความเห็นเลยว่าเออมันก็ตีความนะครับว่าถ้ามันเป็นเรื่องของกฎหมาย ดี เอส ไอ พรบบัญชีแนบท้ายหรือมติคณะกรรมการพิเศษเนี่ย
ครับ
ท่านอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลก็บอกว่าก็เป็นหน้า ดี เอส ไอ แต่ท่านก็ให้ข้อคิดว่า แนวคิดสำคัญคือเราต้องการจะทำให้การเลือกตั้งการจัดการเลือกตั้งการดูแลการเลือกตั้งโดยกกตเนี่ยไม่ได้มีฝ่ายการเมืองเข้ามาทำให้มันเอียงไปทางใดทางหนึ่งซึ่งอันนี้สำคัญมาก
ครับ อืม ครับ
คำถามคือ
อืม
การได้มาซึ่งสวเนี่ยมันจบไปแล้วถูกไหม
อืม
ไอตอนคุณไปจัดกันเนี่ยไอตอนคุณไปทำการเลือกกันเองเนี่ย
ครับ
ดีเอสไอไม่ได้ไปยุ่งเนี่ย
อือ ๆ ๆ
รัฐมนตรียุติธรรมตอนนั้นยังไม่ได้รู้เรื่องเลยคุณจะไปเจอกันที่ไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เรามาตรวจสอบตอนนี้ไม่ใช่ไปจัดการการเลือกตั้ง
ครับ
มันคือการมาดูว่าสิ่งที่คุณไปทำมาที่กกตปล่อยให้คุณทำเนี่ย
อืม
มันผิดกฎหมายที่ดีเอสไอเขาดูแลหรือเปล่า
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นความเห็นผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ขัดแย้งกับท่านอาจารย์จรัญซึ่งผมเคารพนะผมอาจจะเห็นต่างกับท่านบางครั้งแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการจัดการเลือกตั้งครับเพราะการจัดการเลือกได้มาซึ่งสวมันจบไปแล้ว
ครับ อืม อืม
แล้วมันก็จัดกันแบบแปลกพิสดารเพราะผมไปถามคนที่เขาไปเลือกเนี่ยเดี๋ยวท่านแขกอีกท่านหนึ่งมาจะถาม
ครับ
ผมก็ถามคนที่ไปเลือกกันเองว่าเอ้ยคุณไปเลือกกันนี่ก่อนไป
อืม
Impact Arena เนี่ยคุณต้องไปเจอกันตามจังหวัดของคุณเนี่ย
อา
คุณไปเจอที่ไหนอ่ะ
เออ
ใครเป็นเจ้าภาพอ่ะ
ครับ
สมมติเราบอกเราจะนัดกินข้าวกับเพื่อนต้องเถียงกันเลยจะกินร้านอาหารร้านไหน
อืม
นี่คุณจะไปคุยกับสวที่ไม่เป็นผู้สมัครซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนแต่จะต้องลุ้นแล้วว่าใครจะได้เป็นตัวแทนกลุ่มไปรอบต่อไปคุณไปเจอที่ไหน
ครับ อืม
ใครเป็นคนจองห้องใครเป็นคนจ่ายค่าห้องใครเป็นคนเลือกวันเวลาสถานที่ใครเป็นคนเลือกว่าใครจะถือไมค์ใครเป็นพิธีกร
อืม ครับ อืม
ใครจะอนุญาตให้ใครพูดได้กี่นาที
อืม
เขาบอกอ๋อมันก็มีกลุ่มอ่ะคนคนที่เขาไปเขาบอกผมก็ไม่รู้ว่าผมก็เป็นคนธรรมดาแต่มันมีกลุ่มคนที่เขานัดกันมาแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ผมก็ถามอ้าวแล้วกกตอยู่ไหนอ่ะ
อาๆ
บอกกกตไม่มายุ่งเลย
ครับ
ทำกันเอง
อืม
ไปแนะนำกันเองผมก็บอกอ้าวตายแล้วแล้วอย่างนี้มันจะมีการจัดตั้งมีแก๊งที่เหมือนกับเป็นคนคอยแบบภาษาอังกฤษเรียกว่าแบบ
อืม
collude หรือ coordinate คือเหมือนกับสมรู้ร่วมคิดกันให้มันไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งหรือเปล่า
ครับ อืม
ผมไม่รู้อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีแต่ผมอยากให้
ครับ
ดี เอส ไอ เนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปตรวจสอบพยานหลักฐาน
อืม
เพราะมันไม่ใช่เรื่องของการจัดการเลือกตั้งแล้วมันเป็นเรื่องของการไปฮั้วกันกระทำผิดกฎหมายอาญาแบบอื่นแต่กกตเขาตีความแบบกว้างมาเลยครับว่าอันนั้นแหละก็เกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้ง
อืม อืม อืม
คราวนี้จะน่าสนใจแล้วเพราะว่ามันก็มีมันก็มีมุมให้ตีความ
ครับ อืม
คำถามคือแล้วมันจะไปจบตรงไหนล่ะคือถ้าสองหน่วยงานนี้คุยกันแล้วมันเข้าใจกันตรงกันได้เนี่ยมันก็จบแต่ถ้าไม่จบเนี่ยก็ต้องดูต่อว่าเขาจะมีทางออกทางกฎหมายอย่างไร
ครับ ครับ การที่จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่รับนะอาจารย์เขาใช้บอร์ดถูกไหมฮะอาจารย์ บอร์ดคดีพิเศษนะครับ อ่า ทีมงานอาจจะขึ้นภาพมาหน่อยแล้วกันว่าใครบ้างนะ <laughs> รอบ รอบที่แล้วที่มีการประชุมกันเนี่ย คือยังไม่มีการลงมตินะครับ อาจจะเป็นภาพกราฟิกนะครับ เป็น เป็นบอร์ดเกี่ยวกับของ ดี เอส ไอ นะครับ คดีพิเศษนี่นะครับอาจารย์ อ่า นี่นะ อ่า ชื่อคณะกรรมการคดีพิเศษนะครับ พวกเนี้ยชุดนี้แหละนะอาจารย์ โดยมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ รองนายกเป็นประธานกรรมการคือนั่งหัวโต๊ะ
ครับ
มีคุณทวีสอดส่องนะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรม เป็นรองประธานกรรมการ แล้วก็รายชื่อต่างๆไล่มานะครับคุณผู้ชม อ่า ผมเข้าใจว่า สองในสามนะอาจารย์นะ เสียงโหวตเนี่ย สองในสาม สองในสามในที่นี้
ก็ต้องเกินสิบห้า
อ่า ต้องเกิน สิบห้า สิบห้า ท่าน
อืม
ใน ยี่สิบสอง ท่านนะครับ เขาบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่ไม่โหวตเนี่ยเพราะว่าไม่มาสามท่าน
<laughs> ตำรวจ
นะครับก็เป็นตำรวจนะครับที่ไม่มาก็มันวัดกันตรงนี้นะอาจารย์ วัดกันว่า อ่าโหวตครบหรือเปล่าพอหรือเปล่าในที่ประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยที่เขาไม่โหวตกัน
อืม
มีเลขาท่านเลขากฤษฎีกาบอกว่าถ้าคุณโหวตเนี่ยก็ชี้แจงข้อกฎหมายหลากหลายนะอาจารย์บอกว่าอาจจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดได้นะคนที่ไปโหวตเนี่ยนะอาจารย์ถ้ารับเป็นคดีพิเศษจะมีเรื่องตามมาอีกเยอะเกี่ยวกับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอาจารย์มองยังไงว่าถ้า ดี เอส ไอ รับเรื่องนี้อ่าสว กลุ่มหนึ่งบางคนบอกว่าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดอ่าข้าราชการเหล่านี้แน่นอน
ไอ้คำว่าหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยเป็นคำที่มีปัญหามากนะครับคือคนส่วนใหญ่ไปบอกว่าเธอทำไม่ถูกใจฉันเธอไม่ทำอย่างที่ฉันต้องการผิดหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดในตัวบทกฎหมายอาญาบ้านเราเนี่ยมันมีต้องมีเจตนาทุจริตนะครับคือต้องทำไปเพื่อจะไปกลั่นแกล้งเพื่อจะไปให้ประโยชน์คนนี้เพื่อจะไปเอาประโยชน์จากคนนั้น
ครับ
แต่ถ้าเกิดกรรมการเหล่านี้เขาวินิจฉัยข้อกฎหมายอย่างสุจริตใจก็เขาบอกเขาตีความแบบนี้
ครับ อืม
ว่ามีอำนาจเนี่ยไม่ได้เพื่อจะไปกลั่นแกล้งหรือเพื่อไปรับเงินรับจ็อบใครมา
อืม
คุณไปฟ้องเขาหนึ่งห้าเจ็ดไม่ได้นะครับไอ้คนฟ้องเนี่ยอาจจะถูกฟ้องกลับนะแต่ถ้าเกิดคุณไปบอกว่าอุ๊ยกรรมการคนนี้ไปแอบเจอสวคนนั้นไปแอบเจอรัฐมนตรีคนนี้ไปตกลงอะไรกันอ่ะคุณอ่ะพิสูจน์สิ
ครับ ครับ
ถูกไหมเพราะหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมันถูกเอามาอ้างกันจนพร่ำเพรื่อแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวถ้าเกิดทีมงานเอาสไลด์กลับขึ้นมานะ
ครับ
ผมก็รู้จักหลายท่านนะในนั้นน่ะ
อ่ะ อีกรอบนะอาจารย์
คืออ่าอ่าลองมาเนี่ยคือคือโอเคท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกภูมิธรรมคุณท่านมนตรีทวีเนี่ยผมอยู่ในสายเกี่ยวกับกฎหมายการเมืองวิชาการก็ได้พบปะพูดคุยกันแต่อันนั้นน่ะท่านเป็นฝ่ายการเมืองผมไม่ไปยุ่งอะไรกับท่านหรอก
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ท่านอื่นๆเนี่ยนะครับอ่ะอย่างดูฝ่ายทนายความอย่างเงี้ยวิชาชีพเดียวกับผมเนี่ยท่านนรินทร์พงศ์นะครับท่านก็เป็น
ครับ
นายกสมาคมทนายความประเทศไทยนะครับท่านวิเชียรชุบไพรสงฆ์ท่านก็เป็นนายกสภาทนายความคือบ้านเรานี่มีทั้งสมาคมทนายความและสภาทนายความนะไม่เหมือนกันนะแต่ทั้งสองท่านก็ผมก็ไปไปพบปะพูดคุยก็ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือท่านก็คงไม่ได้มาซีซัวตีความกฎหมายมั่วๆท่านผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายท่านอาจารย์ทัชมัยอาจารย์แหม่มผมก็เรียนกับท่านอาจารย์แหม่มที่คณะนิติศาสตร์จุฬามาตั้งแต่เด็ก
อืม ครับ เออ ครับ
นะครับท่านก็เป็นอาจารย์ที่น่ารักเป็นที่รักของลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นท่านเหล่านี้ผมเชื่อว่าท่านก็ต้องตีความกฎหมายอย่างระมัดระวัง
ครับ
นะครับส่วนท่านอื่นที่มาจากสายข้าราชการสายการเมืองเนี่ยอันนี้ท่านก็คงจะตีความไปตามอำนาจหน้าที่ของท่านแหละแต่ผมอยากจะฝากในรายการว่า
ครับ
ท่านเหล่านี้หลายท่านก็ไม่ธรรมดานะครับก็ต้องให้เกียรติท่านในการอ่าคือท่านก็มีความรู้อ่ามีคุณวุฒิและท่านก็มีชื่อเสียงต้องปกป้องถูกไหมท่านก็ไม่อยากจะถูกตีความว่าฉันมาตีความเพื่อมาช่วยเหลือเอื้อประโยชน์ใครดังนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเราก็ต้องติดตามข่าวว่า
ไม่ธรรมดาคืออะไรอาจารย์ คุณวุฒิ อา ครับ ครับ
สิบห้า สิบหก ท่านที่จะเป็นเสียงสองในสามเนี่ยตีความยังไงแต่จะตีความอย่างไรก็ตามผมฝากไว้อย่างเดียวว่า ตีความเพื่อประโยชน์ของประชาชน
อืม
ตีความเพื่อช่วยให้การเลือกตั้งในบ้านเมืองของเราเนี่ยมันบริสุทธิ์ยุติธรรมและเที่ยงธรรม
ครับ
วันนี้ประชาชนสงสัยมากว่าร้องเรียนกันมาจัดกันมาเนี่ยเงินเดือนสวจ่ายกันไปกี่เดือนเนี่ยมันมันมันยังไม่ได้รับการตรวจสอบเต็มที่หรือเปล่ากกตต้องตอบคำถามตรงนี้ให้ได้เพราะนอกจากไปจี้
ครับ อืม
ดี เอส ไอ เนี่ยต้องจี้กลับไปที่ไมค์ไปถามกกตด้วยว่าอ้าวแล้วที่เขามาร้อง ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ ถามคุณไปตั้งกี่เดือนแล้วเนี่ยทำไมมันถึงไม่คืบหน้าสักทีหรือคุณกำลังจะทำเสร็จแล้วจะเสร็จเมื่อไหร่
ครับ อา ครับ
ถ้าคุณอยากจะทำเองคุณต้องทำให้เสร็จนะครับไม่ใช่ทำเองแล้วเงียบหายไปประชาชนก็จะเกิดความเสื่อมศรัทธา
อืม อืม ครับโอ้โฮ อ่า ผมก้มดูโทรศัพท์เมื่อสักครู่เพื่อจะเช็คกระแสเสียงแฟนรายการเขาบอกว่าเลื่อนอีกหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อ่า นะอาจารย์คืออาจารย์ใจ
<laughs>
ใจอาจารย์เนี่ยมองว่าควรเลื่อนไหมหรือว่าควรชัดแบบตั้งแต่ต้นรายการจะ
ก็อย่างที่บอกตอนต้นรายการไปว่าแหล่งข่าวเบื้องสูงซึ่งซึ่งก็ไม่ไกลจากสิบ
อ่า
ยี่สิบสองท่านเนี้ยนะครับ
อ่า อยู่ในนี้หรือเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่าอาจารย์
<laughs> บอกไม่ได้แต่ก็เบื้องสูงนะ
<chuckles> ครับ
ก็คือท่านก็บอกว่าต้องมีความชัดเจนนะครับผมไม่เชื่อว่าพรุ่งนี้จะมาแบบเลื่อนแบบลอยๆแบบโอ้ยังคิดไม่เสร็จยังคิดไม่ตกยังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นคงไม่ใช่อย่างนั้นคงต้องมีความชัดเจนบางอย่างว่าอำนาจบางอย่างเนี่ย
ครับ
ดี เอส ไอ ยืนยันว่ามีและทำได้
ครับ
ผมเชื่อว่าเขาจะยืนยันในอำนาจบางอย่าง
อืม
ส่วนบางเรื่องที่มันยังเหมือนกับเกยเกยทับๆกันอยู่เนี่ยเขาจะใช้เวลาพิจารณาเพิ่มเติมให้ละเอียดรอบคอบก็ไม่แปลกใจ
ครับ
นะครับแต่แต่มีกระแสข่าวด้วยว่าก็จากแหล่งข่าวเบื้องสูงเหมือนกันว่า
ครับอาจารย์
กำลังมีการพิจารณายกระดับ
ยก โอ้โหอาจารย์คือไม่ไม่เลื่อนแต่จะยกระดับอีกเหรอ
ตอนนี้ มีการพิจารณายกระดับคือตอนนี้พูดกันเรื่องอ้างยี่ซ่องโจรอะไรนะครับฟอกเงินซึ่งมันอาจจะเป็นความผิดที่พุ่งเป้าไปที่ตัวบุคคลที่ทำความผิด
ครับ อืม
แต่อย่างที่บอกไงกระแสข่าววันนี้มันก็ออกมาตรงกับที่ผมได้ยินมาก็คือมีการคิดโจทย์ไปถึงขั้นที่ว่าเป็นการครอบงำสวในทางรัฐธรรมนูญเพื่อจะได้มาซึ่งอำนาจการปกครองอย่างไม่ชอบ
อา ครับ
ซึ่งในบ้านเมืองเราเนี่ยมันมีคนกล่าวหาเรื่องพวกนี้มามาหลายครั้งแล้วแต่บางครั้งนี่เป็นเรื่องที่ไร้สาระมากเช่นคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรซึ่งกำลังฟ้องคดีผมอยู่เนี่ย
อืม อืม ครับ
ที่บอกว่าเอาไปไปนั่งประชุมกันที่บ้านจันทร์สองล่าก็ล้มล้างการปกครองเนี่ยศาลก็ไม่รับถูกไหมมันไร้สาระ
อา อาๆ
ถูกไหมครับนะหรืออะไรนะไปเซ็น เอ็ม โอ ยู หรือว่าไปเปลี่ยนปรับคอรอมออันนั้นไร้สาระแต่ไอ้คดีอย่างก้าวไกลตอนนั้นเนี่ยแก้จะเสนอแก้ยังไม่ทันจะแก้นะเสนอแก้
ครับ ครับ
ก็ไปหาเขาทำผิดแล้วแต่ถ้าเกิดครั้งนี้หัวสวจับได้ว่าทำผิดจริงเนี่ย
อ้อ ครับ
คุณจะไม่ยุบพรรคสักพักเลยเหรอถ้าเขามีส่วนร่วมเกี่ยวข้อง
อืม ครับ อา
เป็นคำถามที่ผมฝากไว้
ครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.